เรื่ององค์การพระโพธิสัตว์ชัยวรมันที่เจ็ด ถึง สื่อมวลชนทุกช่องทุกช่องทั่วโลก หนึ่ง ให้เผยแพร่ทุกช็อตและทุกแมตช์ อย่าปิดกั้นประชาชน สอง ให้ รักษาน้ำใจของประชาชน คืออย่าเก็บค่าดาว หรือสนับสนุนแพงเกินไป สิบเอ็ด บาทมันแพงเกินไปลดลงหกบาทก็พอ กินไปเรื่อยๆ ได้หลายปี อย่ากินทีเดียว อย่าขูดรีดประชาชน สาม ความคิดเห็นใดหรือคอมเมนต์ใดที่มันไม่เกิดความสามัคคีแก่ชาวโลก ให้สื่อทุกช่องทุกช่องลบทิ้งไปเสีย เพื่อความสามัคคีของโลกใบนี้ นี่คือองค์การของพระโพธิสัตว์และองค์การสวรรค์ และสุดท้ายนี้ ฉันสมัครไม่ได้ เพราะผิดองค์การของสวรรค์ คือพระโพธิสัตว์ จะต้องเผยแพร่ธรรมะด้วยใจบริสุทธิ์และรักประชาชนด้วยใจ ไม่ใช่ขายธรรมะกิน ฉะนั้นฉันจึงไม่มีรายได้แม้แต่สลึงเดียว แต่ฉันมีเทวดาและมนุษย์และลูกศิษย์เลี้ยงดูอยู่ ฉันมีเงินแค่ สามพัน บาท ฉันก็อยู่ได้ตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย จงช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันเถิด อย่าขูดรีดกัน และช่วยเหลือกัน สุดท้ายนี้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงคุ้มครองประชาชนทุกคนทั่วทั้งประเทศและทั้งโลก สาธุ